รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สนใจสินค้าร้าน Nutty Beauty ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม สอง แปด สอง ศูนย์ หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nutty middle beauty ดอท คอม ท่านที่จะติดตามดูรายละเอียดทาง Facebook แอดเข้าไปที่ nutty Beauty Middle Product at hotmail dot com ครีมพอกหน้าเด้ง สูตรคลีออพัตตาของร้าน Nutty Beauty เห็นผลครั้งแรกที่ใช้เพียงข้ามคืน หน้าของคุณจะเด้งขาวใสวิ้งทั่วใบหน้า Cleansing Collagen สูตรร้าน Nutty Beauty ช่วยให้ผิวหน้าคุณสะอาดใสตึงกระชับอ่อนกว่าวัยขึ้นแน่นอน Cleansing Gel Scrub เจลสครับขัดผิวที่เสื่อมสภาพและช่วยลดปัญหาเรื่องการอุดตันและสิ่งสกปรกทำให้เกิดสิวและความมัน กระชับรูขุมขนให้เล็กลงได้เพียงครั้งเดียว Cleansing ออกซิเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากญี่ปุ่น สูตรร้าน Nutty Beauty เมื่อผิวเราโดนแสงแดด ใช้ออกซิเจนตัวนี้จะทำให้ผิวของเราไม่หมองคล้ำ ไม่มีฝ้า ไม่มีกระ ทำให้หน้าใสนุ่มทันทีที่ใช้ในครั้งแรก เช้านี้มีนัด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยค่ะ ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง แปดนาฬิกากับช่วงเช้านี้มีนัดค่ะท่านผู้ชม เช้าเช้าสบายๆอย่างนี้ท่านผู้ชมคะมาดูนัดก่อนนะคะ เพราะว่านัดมีทั้งสาระความรู้แล้วก็คลินิกทำดีๆช่วงท้ายรายการให้กับท่านผู้ชมด้วยค่ะวันนี้ค่ะท่านผู้ชมนัดจะมาสรุปนะคะสินค้าที่ได้วางจำหน่ายไปแล้ว และที่ได้นำเสนอไปแล้วทุกๆตัวเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนนี้เลยค่ะท่านผู้ชมจำได้ไหมคะว่าตัวแรกตัวนางเอกของร้านเนี่ยเป็นตัวอะไรคะท่านผู้ชม ถ้าใครจำได้นะคะ แสดงว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ดูกันมาตั้งแต่แรกค่ะท่านผู้ชม ตัวแรกค่ะครีมกันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ ตัวนี้เลยค่ะท่านผู้ชมถ้าใครยังไม่มีใช้นะคะ บอกได้เลยว่าเชยมากค่ะ ตอนนี้เพราะว่ารายการเขาออกจะดังนะคะท่านผู้ชม เอส พี เอฟ หกสิบ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท ขนาด ห้า กรัมค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมและอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัว day cream ค่ะ หลังจากที่ท่านนะคะได้ล้างหน้าสะอาดแล้วก็ต้องใช้ตัว day cream ตัวนี้ด้วยนะคะ เมื่อใช้ตัว day cream แล้วก็ตามมาด้วย night cream ค่ะ เป็นครีมบำรุงผิวสำหรับกลางคืนนะคะ ท่านใดที่ไม่ชอบทาผิวกลางวันไม่เป็นไรค่ะ แต่กลางคืนเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะขับสารสิ่งสิ่งที่ไม่ดีนะคะ สิ่งที่เป็นของเสียตอนกลางคืน แล้วก็เมื่อยามค่ำคืนเนี่ยผิวของเราจะทำงานได้ดี เมื่อเราทาแล้วก็บำรุงอะไรไปนะคะ ผิวของเราก็จะชุ่มชื้น แล้วก็สดใสตื่นขึ้นมาจะเห็นได้ว่าหน้าเราจะเด้งกระชับค่ะ และสำหรับท่านใดที่นอนไม่หลับนะคะ ดูรายการของนัตตี้ยามเช้าแบบนี้คืนนี้รับรองหลับฝันดีแน่เลยค่ะ แต่ถ้าฝันเห็นนัดนะคะ ยิ่งดีใหญ่เลยล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ และอีกตัวหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ค่ะ เซรั่มหน้าใส ช่วยความชุ่มชื้นบนใบหน้าให้ผิวหน้านะคะ ตึงกระชับ พร้อมกับให้รูขุมขนเล็กลงด้วยค่ะท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งค่ะจำได้ไหมคะว่าอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนางเอกของเราก็คือพอกหน้าเด้งตัวนี้นะคะ พอกหน้าเด้งตัวนี้เป็นสูตรเดียวของทางร้านที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมเลยค่ะว่า ถ้าใครไม่มีอยู่ที่บ้านนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าท่านหยุดสวยแล้วค่ะ แต่ถ้าท่านอยากสวย ท่านก็ห้ามหยุดสวยนะคะ ต้องใช้ตัวนี้ค่ะ ครีมพอกหน้าเด้งค่ะ คืนเดียวเห็นผลทันทีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะที่นัดแนะนำไปตั้งแต่แรกเลยค่ะว่าการที่เราจะดูแลผิวหน้านะคะ เราต้องเริ่มจากการ cleansing ผิวก็คือเคลียร์ผิวออกก่อนนะคะ เช็ดเครื่องสำอางให้ใสให้สะอาดก่อนด้วยตัวนี้ค่ะ อุ๊ยท่านผู้ชมสินค้าเยอะมาก แต่ก็จะบอกว่าตัวนี้คือคาเวียร์จำได้ไหมคะ คาเวียร์ cleansing ผิวหน้านะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยออกซิเจนนะคะ ออกซิเจนไม่จำเป็นต้องใช้ทุกวันก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเปลืองอะค่ะ ก็คืออยากให้ใช้อาทิตย์หนึ่ง สองสามวันก็พอ จริงๆใช้ทุกวันก็ได้นะคะ สินค้าหมดไวก็ซื้อไว แต่ว่านัดไม่แนะนำค่ะ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมสวยแล้วก็สบายกระเป๋าแบบประหยัดด้วย ตัวนี้ก็อยู่ในราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะท่านผู้ชม อาทิตย์หนึ่งใช้ สองถึงสาม ครั้งก็พอค่ะ จะทำให้หน้าเราสดชื่นแล้วก็เพิ่มความเย็นบนใบหน้าด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะท่านผู้ชมห้ามหยุดสวยเด็ดขาดค่ะ ยิ่งถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะ เราอย่าไปคิดว่าเราจะไม่สวยไม่ได้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเวลาเดินไปด้วยกันน่ะถ้าเราไม่สวยเขาก็มองแต่คนอื่นใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราสวยเขาก็ภูมิใจค่ะท่านผู้ชม มีแฟนสวย มีแฟนหล่อเราก็ภูมิใจถูกไหมคะท่านผู้ชม ฉะนั้นสวยแบบสบายกระเป๋าไร้สารเคมีต้อง Nutty Beauty ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนเลยที่ดูรายการและที่โทรมาถามนัดนะคะซาบซึ้งใจมากๆค่ะท่านผู้ชม บางคนโทรมาแล้วโทรมาอีกแม้โทรมาน่ารักมากค่ะ แต่ว่าอย่าโทรมาจีบเลยนะคะท่านผู้ชม โทรมาซื้อสินค้าดีกว่านะคะ จะได้ช่วยกันสร้างบุญด้วยนะคะ ค่ะคลินิกธรรมวันนี้นะคะ มีอยู่ว่าผู้มีปัญญานะคะ ย่อมแสวงหาทรัพย์ได้ ถึงสิ้นทรัพย์แต่ก็ไม่สิ้นปัญญาค่ะท่านผู้ชม ความหมายนี้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคนที่มีปัญญาไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนถึงไม่มีเงิน ก็สามารถหาทรัพย์ได้ด้วยปัญญาของเรานะคะท่านผู้ชม ฉะนั้นทุกๆคนนะคะ ให้เจริญปัญญาไว้ด้วยการภาวนา ด้วยการนึกคิดสิ่งดีๆ แล้วสิ่งดีๆจะไหลเข้ามาสู่เราค่ะค่ะ และอย่าลืมนะคะนำคติธรรมดีๆนะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วท่านผู้ชมจะมีแต่ความสุขและความเจริญค่ะ เมื่อมีความเจริญแล้วก็อย่าลืมเรานะคะ Nutty Beauty กับเครื่องสำอางสวยใสไร้สารเคมีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ยังไงอาทิตย์หน้าดูกันเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราจะแจกครีมพอกหน้าเด้งขนาด ห้า กรัมค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ หรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะท่านผู้ชมตามนี้เลยนะคะ สนใจสินค้าร้าน Nutty Beauty ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า สาม สอง แปด สอง ศูนย์ หรือคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่ ดับเบิลยู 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 ดอท nutty middle beauty ดอท คอม ท่านที่จะติดตามดูรายละเอียดทาง Facebook แอดเข้าไปที่ nutty beauty middle product at hotmail dot com ครีมพอกหน้าเด้ง สูตรคลีออพัตตาของร้าน Nutty Beauty เห็นผลครั้งแรกที่ใช้เพียงข้ามคืน หน้าของคุณจะเด้งขาวใสวิ้งทั่วใบหน้า Cleansing Collagen สูตรร้าน Nutty Beauty ช่วยให้ผิวหน้าคุณสะอาดใสตึงกระชับอ่อนกว่าวัยขึ้นแน่นอน Cleansing Gel Scrub เจลสครับขัดผิวที่เสื่อมสภาพและช่วยลดปัญหาเรื่องการอุดตันและสิ่งสกปรกทำให้เกิดสิวและความมัน กระชับรูขุมขนให้เล็กลงได้เพียงครั้งเดียว Cleansing ออกซิเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากญี่ปุ่น สูตรร้าน Nutty Beauty เมื่อผิวเราโดนแสงแดด ใช้ออกซิเจนตัวนี้จะทำให้ผิวของเราไม่หมองคล้ำ ไม่มีฝ้า ไม่มีกระ ทำให้หน้าใสนุ่มทันทีที่ใช้ในครั้งแรก